ค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะเรายังอยู่ในหัวข้อของทวีปเอเชียนะคะซึ่งเนื้อหาในแต่ละบทค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่ะในการเรียนชั่วโมงวันนี้ค่ะเป็นการเรียนต่อเนื่องในจากต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ในวันนี้ค่ะจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำก็คือจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะในท้ายบทนะคะนักเรียนดูหนังสือประกอบการสอนไปด้วยนะคะในหน้าสามสิบหกค่ะหนังสือภูมิศาสตร์ค่ะ ในหน้าสามสิบหกนะคะอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ ค่ะในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะประเภทแรกก็คือในเรื่องของพืชพันธุ์ธรรมชาติค่ะพืชพันธุ์ธรรมชาติในทวีปเอเชียนะคะมีความแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิประเทศแล้วก็สภาพภูมิอากาศนะคะเช่นพืชพันธุ์เขตร้อนแล้วก็ลมมรสุมนะคะในเขตนี้จะพบกับป่าดิบชื้นนะคะป่าไม้ผลัดใบเขตร้อนชื้นทุ่งหญ้าสวรรณาทุ่งว่าทุ่งหญ้าสวรรณาคืออ่าเป็นระบบนิเวศทุ่งหญ้าที่มีลักษณะไม้ต้นที่มีที่ว่างนะคะกว้างจนร่มไม้ไม่ปิด ร่มไม้เปิดทำให้แสงถึงพื้นแบบเพียงพอเพื่อสนับสนุนชั้นไม้ล้มลุกนะคะซึ่งประกอบไปด้วยหญ้าเป็นหลักนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ พืชพันธุ์เขตทะเลทรายแล้วก็กึ่งทะเลทรายนะคะส่วนมากพืชที่พบก็จะเป็นพวกตะบองเพชรค่ะแล้วก็อินทผลัมนะคะ ต่อไปค่ะพืชพันธุ์เขตอบอุ่นพืชพันธุ์เขตอบอุ่นพบบริเวณตอนใต้ของ รัสเซียนะคะแล้วก็ตอนบนของประเทศจีนนะคะพืชพันธุ์ที่พบเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นทุ่งหญ้าเป็นไม้พุ่มค่ะ ต่อไปค่ะพืชพันธุ์เขตละติจูดกลางนะคะก็จะพบประเภทไม้ที่เป็นพวกเมเปิลไม้โอ๊กนะคะวอลนัทนะคะ แล้วก็พืชพันธุ์เขตเมดิเตอร์เรเนียน จะพบบริเวณพื้นที่รอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะตอนใต้ของทะเลดำนะคะส่วนมากไม้ที่พบก็จะเป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะแล้วก็พืชพันธุ์เขตป่าไทก้านะคะส่วนมาก ไม้ที่พบก็จะเป็นป่าสนในเขตหนาวนะคะแล้วก็พืชพันธุ์เขตทุนดราก็จะพบไม้ประเภทอ่า ประเภทมอสนะคะที่ที่เราจะพบนะคะ ค่ะ ไปดูค่ะอันนี้เป็นแผนที่นะคะการกระจายพืชพันธุ์ธรรมชาติในทวีปเอเชียนะคะในในหนังสือนักเรียนไม่มีนะคะดูในสไลด์ของครูได้เลยค่ะก็จะมีคำอธิบายสัญลักษณ์อยู่นะคะว่าสีอะไรแทนด้วยอะไรนะคะสีม่วงค่ะเป็นการแทนด้วยเขต ภูเขาสูงนะคะไปดูประเทศไทยค่ะประเทศไทยเป็น เป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติแบบไหนคะ เป็น เขตป่าฝนเขตร้อนนะคะเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเขตทุ่งหญ้าสวรรณาเป็นบางพื้นที่นะคะส่วนมากก็จะพบในทางภาคตะวันออกนะคะของประเทศไทยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นการกระจายพืชพันธุ์ธรรมชาติในทวีปเอเชียนะคะนักเรียนสามารถดูได้นะคะว่าประเทศไหนมันจะมีลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาติแบบไหนบ้างนะคะมีสัญลักษณ์คำอธิบายสัญลักษณ์อยู่ในแผนที่นะคะ ค่ะต่อไปค่ะ พืชพันธุ์ธรรมชาติในเขตร้อนค่ะดูนะคะที่เป็นแบบเขตร้อนชื้นสลับแล้งประเภทป่าไม้ผลัดใบชนิดป่าเต็งรังนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะพบไม้ประเภทนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ ภาพอีกภาพหนึ่งค่ะอันนี้เป็นในภูมิประเทศเขตทะเลทรายค่ะจะพบต้นตะบองเพชรซึ่งทนต่อสภาพอากาศที่มันแห้งแล้งนะคะประเทศไทยเรา ไม่ค่อยเจอนะคะประเภทนี้เนาะ ค่ะต่อไปค่ะ ตะบองเพชรเนี่ยมันสามารถทนต่อสภาพอากาศที่มันแห้งแล้งแล้วก็พบมากในพื้นที่ที่มันเป็นเขตทะเลทรายเป็นส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะทรัพยากรดินค่ะ ดินในแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวัตถุของต้นกำเนิดภูมิประเทศภูมิอากาศพืชพันธุ์ธรรมชาติแล้วก็เวลานะคะดินมีประโยชน์ต่อการเพาะปลูกพืชค่ะบริเวณที่มีดินอุดมสมบูรณ์จึงเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชที่สำคัญเช่นในเขตอบอุ่นดินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำการเกษตรในเขตร้อนชื้นก็จะมีมีปริมาณที่ฝนตกชุกนะคะน้ำฝนจึงชะล้างธาตุอาหารในดินออกไปดินจึงขาดความอุดมสมบูรณ์ ใน ทรัพยากรดินนะคะในทวีปเอเชียประกอบไปด้วยทรัพยากรดินในเขตแบบไหนบ้างนะคะเขตแรกเลยค่ะเป็นเขตอากาศแบบทุนดราและก็ไทก้านะคะดินจะมีความชื้นค่ะเพราะว่ามีหิมะปกคลุมอยู่ต่อไปค่ะดินประเภทที่สองค่ะอยู่ในเขตแห้งแล้งแล้วก็ที่สูงนะคะดินในในเขตเนี้ยจะขาดความชื้นนะคะเพราะว่ามันเกิดความแห้งแล้งเนาะแล้วก็ดินอยู่ในเขตที่สามค่ะก็คือเขตอบอุ่นดินจะมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับในการทำการเกษตรนะคะแล้วก็เขตร้อนชื้นค่ะฝนตกชุกจึงชะล้างธาตุอาหารในดินออกไปนะคะ ดูอันนี้คือสภาพดินที่ถูกชะล้างในเขตร้อนชื้นนะคะสูญเสียหน้าดินแล้วก็ธาตุอาหารรวมถึงโครงสร้างของดินที่ถูกทำลายลงไปไม่เหมาะแก่การทำการเกษตรนะคะแต่อาจจะใช้เพื่อการท่องเที่ยวอย่างเช่น จังหวัดแพร่นะคะในประเทศไทยของเราก็คือจังหวัดแพร่ก็แพะเมืองผีนะคะใครเคยไปเที่ยวบ้างแพะเมืองผีแพะเมืองผีเนี่ยเป็นสภาพดินที่ถูกการ ลมพัดพานะคะทำให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างนะคะเกิดการชะล้างนะคะของหน้าดินด้วยนะคะใครเคยไปมาแล้วนะคะก็จะรู้ว่าสภาพดินมันเป็นแบบไหนเนาะค่ะต่อไปค่ะ ทรัพยากรน้ำค่ะน้ำเป็นทรัพยากรสำคัญที่นำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะการชลประทานการคมนาคมขนส่งการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำแหล่งน้ำที่สำคัญในทวีปเอเชียนะคะแม่น้ำที่สำคัญค่ะอ่ามันในทวีปเอเชียนะคะจะประกอบไปด้วยแม่น้ำฉางเจียงค่ะ แม่น้ำแม่น้ำหวังเหอแม่น้ำโขง แม่น้ำคงคาแม่น้ำอามูแม่น้ำลีนาแม่น้ำอิราวดีแม่น้ำสินธุแม่น้ำยูเฟรติสนะคะแล้วก็ทะเลที่สำคัญในทวีปเอเชียค่ะประกอบไปด้วยทะเลสาบน้ำจืดแล้วก็ทะเลสาบน้ำเค็มนะคะทะเลสาบน้ำจืดก็อย่างเช่นทะเลสาบบิวะนะคะทะเลสาบน้ำเค็มก็อย่างเช่นทะเลเดดซีค่ะทะเลสาบสงขลานะคะ แม่น้ำนะคะแม่น้ำสำคัญในทวีปเอเชียอย่างเช่นแม่น้ำ ฉางเจียงเนี่ยหรือว่าแม่น้ำแยงซีเนี่ยค่ะเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทวีปเอเชียแล้วก็ยาวเป็นอันดับสามของโลกถือว่าเป็นทรัพยากรน้ำที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ ของของทวีปแล้วก็ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ แม่น้ำโขงค่ะ มีต้นกำเนิดมีต้นน้ำมาจากส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยนะคะไหลผ่านหกประเทศซึ่งในหกประเทศนั้นก็มีประเทศไทยด้วยนะคะประกอบไปด้วย จีนค่ะเมียนมาไทยลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะคะ อันนี้เป็นแผนที่แหล่งน้ำในทวีปเอเชียค่ะ คำอธิบายสัญลักษณ์นะคะอยู่ตรงกรอบด้านมุมขวานะคะด้านบนนะคะคำอธิบายสัญลักษณ์ก็คือเขตทวีปเนาะก็คือเส้นสีแดงนะคะ อันนี้คือทวีปเอเชียนะคะแล้วก็เส้นเส้นปะก็คือเขตประเทศค่ะ ตรงจุดเป็นเมืองหลวงแล้วก็มีแม่น้ำแล้วก็มีทะเลสาบนะคะอันนี้คือแผนที่ที่แสดงแหล่งน้ำในทวีปเอเชียนะคะ แม่น้ำโขงค่ะในบริเวณประเทศลาวค่ะทัศนียภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะแม่น้ำโขงผ่านประเทศไทยหรือเปล่า ผ่านนะคะไหลผ่านประเทศไทยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ทรัพยากรแร่ค่ะทวีปเอเชียมีทรัพยากรแร่หลากหลายชนิดนะคะทั้งแร่โลหะแร่อะโลหะแล้วก็เชื้อเพลิงทรัพยากรแร่ที่สำคัญนะคะประกอบไปด้วยน้ำมันดิบนะคะแก๊สธรรมชาติถ่านหินเหล็กแมงกานีสนะคะนิกเกิลทองแดงตะกั่วสังกะสี ดีบุก ทังสแตน ทองคำ เงิน แล้วก็รัตนชาตินะคะเอาไปดูค่ะ ทรัพยากรที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นถ่านหินค่ะ ถ่านหินพบบริเวณประเทศจีน อินเดีย หมู่เกาะญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนามนะคะ ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า และก็เป็นแหล่งพลังงานความร้อนที่สำคัญในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ต่อไปค่ะน้ำมันดิบค่ะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างของทรัพยากรแร่นะคะ น้ำมันดิบค่ะ พบบริเวณประเทศซาอุดิอาระเบีย อิรัก อิหร่าน สหรัฐสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จีน อินเดีย อินโดนีเซีย บรูไนดารุสลาม แล้วก็ประเทศเมียนมานะคะ น้ำมันดิบเป็นพลังงานเชื้อเพลิงที่ได้รับจากฟอสซิลซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันเป็นเวลานานค่ะ ต่อไปค่ะ แก๊สธรรมชาติ แก๊สธรรมชาติพบบริเวณประเทศจีน ไทย เมียนมา แล้วก็อินเดียนะคะ เหล็กค่ะ เหล็กพบบริเวณประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศจีนนะคะ ดีบุก ดีบุกส่วนมากพบมากในบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็คือภูมิภาคที่เราที่ประเทศไทยอยู่นี่แหละนะคะ ในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ประเทศไทยนะคะ พบมากเลยนะคะ ทรัพยากรแร่ที่มันเป็นดีบุกนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนดูแผนที่การกระจายของแหล่งแร่ในทวีปเอเชียนะคะ ก็จะมีคำอธิบายสัญลักษณ์อยู่ค่ะว่าประเทศไหนมันมีแร่ประเภทไหนบ้างนะคะ ประเทศใดมีแร่ชนิดไหนมากที่สุดนะคะ ไปดูค่ะ ดูประเทศไทยแผนที่อาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ นักเรียน สังเกตดูนะคะ ประเทศไทยพบแหล่งแร่อะไรบ้างนะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม นักเรียนเห็นแผนที่ประเทศไทยหรือยังคะ ประเทศไทยจะพบดีบุกเนาะ มีดีบุกนะคะ แล้วมีอะไรอีกเอ่ย มีดีบุก มีแก๊สธรรมชาตินะคะ มีดีบุก มีแก๊สธรรมชาติ แล้วก็มีน้ำมันดิบนะคะ มีน้ำมันดิบ แล้วก็รวมไปถึง อ่า อะไรอีกเอ่ย ครูก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ มีอะไรอีกคะ มีถ่านหินนะคะ มีถ่านหินในประเทศไทยเนาะ ค่ะ สำหรับ เนื้อหาในชั่วโมงนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ครูจะฝากนักเรียนให้นักเรียนในชั่วโมงที่แล้วครูฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สามสิบแปด สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากแบบฝึกหัดอีกสองหน้านะคะ สองหน้านะคะ ให้นักเรียน สามหน้าดีกว่าค่ะ ขอฝากสามหน้านะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสาม นะคะ แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปถ้าเป็นการเรียนออนไซต์ เราจะเฉลยพร้อมกันนะคะ ถึงหน้า สี่สิบสาม นะคะ สำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ